ของพญาแถนเริ่มเพลี่ยงพล้ำ พญาคันคากก็สั่งให้กองทัพพญานาคเข้าร่วมรบ พญานาคผู้ยิ่งใหญ่ได้พ่นไฟและน้ำลายพิษอันร้อนแรงเข้าใส่กองทัพของพญาแถนอย่างไม่ยั้ง พลังของพญานาคเป็นสิ่งที่เหล่าเทพไม่เคยคาดคิดมาก่อน กองทัพของพญาแถนเริ่มล้มตายและถอยร่นอย่างไม่เป็นขบวน ความยิ่งใหญ่ของพญานาคได้สร้างความหวาดกลัวให้แก่เหล่าเทพ ทำให้พวกเขาสิ้นหวังที่จะรับชัยชนะ และในที่สุดกองทัพของพญาแถนก็ต้องพ่ายแพ้ต่อกองทัพที่แปลกประหลาดที่สุด สงครามครั้งนี้ทำให้เหล่าเทพบนสวงสวรรค์ได้ตระหนักถึงความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นของสรรพชีวิตจากโลกเบื้องล่าง และพวกเขาได้เรียนรู้แล้วว่า ความเย่อหยิ่งและดูถูกผู้อื่นนั้นไม่ได้นำมาซึ่งชัยชนะ แต่ความสาม